สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Dead Island 2 นะครับรอคอยกันมานานกว่า เก้า ปีแล้วนั่นเองสำหรับ Dead Island 2 เนาะสำหรับเกมภาคต่อต่อสู้กับเหล่าซอมบี้เอาชีวิตรอดจากพวกเหล่าซอมบี้กลายพันธุ์ต่างๆ อะไรทำนองนี้เนาะในภาคนี้ท่านผู้ชมครับเราจะไม่ได้เล่นแบบ Open World เหมือนในภาคที่แล้วนะครับภาคนี้จะเปิดเป็นโซนๆไปแล้วก็ค่อยขยายในส่วนของตัวโซนไปเรื่อยๆนะครับการเล่นของเกมมันจะเป็นเส้นตรงไปเรื่อยๆอะไรทำนองนี้นั่นเองเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมกันครับ โอเคครับผมเดี๋ยวทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวละครกันบ้างนะครับตัวละครแต่ตัวก็จะมีค่าความสามารถที่แตกต่างกันไปเช่นตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวเหมือน perk สุขภาพนะครับประมาณเกี่ยวกับพวก เอช พี ต่างๆอะไรประมาณนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับที่เด่นๆเลยนะนะที่เหลือก็จะอยู่ระดับกลางๆนะครับที่ดีขึ้นมาหน่อยก็คือในส่วนของตัว Stamina นะครับผมนี่ตัวนี้นะอยู่ระดับสี่เลยนะครับแล้วก็จะมี status โดยรวมนะครับบอกนะเช่นตัวนี้อ่า damage boost อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว critical อะไรพวกนี้นะครับให้ดูคร่าวๆนะเช่นตัวนี้นะครับ critical damage นะครับอันนี้จะเป็นจุดเด่นของเขานะครับแต่ละตัวจะมีข้อความสามารถที่แตกต่างกันไปนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่า perk ในเกมอ่ะมันจะแยกกันหรือเปล่านะครับเกมนี้จะมีการ์ด skill ด้วยนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับเห็นว่าอ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกสายนึงนะครับเกี่ยวกับความยืดหยุ่นนะครับที่แบบดูดีขึ้นมาหน่อยนะเออถัดไปอีกนะคุณผู้ชมนี่อาเจอันนี้นะครับก็เด่น stamina เลยนะครับเกี่ยวกับพวกอ่า stamina ตรงนี้นะครับถัดมาอีกนะครับตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับค่าความเหนียวนะถ้าผมแปลไม่ผิดนะสำหรับอันแรกนะครับอ่าแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นตัวละครสุดท้ายแล้วนะครับ เอ จี นะครับหรือ Agility นะครับผมความคล่องตัวนั่นเองนะครับก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะเราสามารถเลือกตัวละครแล้วเราก็เข้าไปในเกมได้เลยโอเคครับผมจุดหนึ่งนะครับเวลาที่เรามาอยู่ในอ่าเขาเรียกอะไรในห้องแบบนี้นะครับหรือว่าในสถานที่ที่มีให้ทำการอัพกงอัปเกรดนะครับมันก็จะมีของอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้ท่านผู้ชมครับมันก็จะมีในส่วนของโต๊ะ craft นะครับตัวนี้สามารถซ่อมอาวุธได้นะครับทำการย่อยวัตถุดิบได้นะครับนะเนี่ยวัตถุดิบแบบที่เราไม่ได้ใช้ครับเราทำการย่อยได้นะอ่ะดึงมาก่อนอันนี้จะเป็นตู้เก็บของนะประมาณนี้เราสามารถทำการอัพกงอัปเกรดหรือทำการซ่อมตรงนี้ได้นะครับถ้าอันไหนซ่อมได้มันจะขึ้นให้ซ่อมนะครับถ้าซ่อมไม่ได้เราก็ทำการอ่าย่อยมันซะถ้าเราไม่ใช้นะแล้วก็พวกอาวุธอะไรพวกนี้นะครับมันสามารถทำการติดในส่วนของตัว mod กับ perk ได้นะครับอย่างเช่นตัวนี้ใช่ไหมครับเราก็จะติด mod ใช่ไหมครับเราก็ทำการอัปเกรดนะครับกด เอฟ สอง มันจะมี mod นะครับกับ perk นะครับแล้วจริงๆเดี๋ยวมันจะมี fix ไอ้ตัวนี้มัน fix อยู่แล้วมั้งไม่แน่ใจมันล็อกกุญแจอยู่นะครับไม่แน่ใจว่ามันสามารถแก้ไขได้ไหมนะ mod นะครับมันก็มีให้เลือกนะอย่างเช่นอ่าตอนนี้ก็มีไฟกับสายฟ้านะครับอันนี้ก็ตีติดสายฟ้านะกดค้างนะครับเพื่อทำการใส่นะครับเนี่ยจะจะมีแบบสายฟ้าอยู่นะครับเวลาตีก็จะติดสายฟ้าเนาะหรือใส่หมดไฟ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะ อาจจะเป็นแบบเวลาสะกิดมันจะมีไฟออกนะประมาณนั้น อ่ะส่วนตัวก็ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนอีกอันนึงนะครับ น่าจะมีแค่อันของผมมันมีอยู่อันเดียวนะครับ ใส่ไปแล้วด้วยนะ ใส่ไปอาวุธก่อนหน้านี้นะครับนี่ อันนี้ก็มีในส่วนของตัวนี้ครับ สายฟ้านะ ถ้าสมมติว่าตัวนี้เปลี่ยนเป็นไฟมันจะเป็นยังไงวะ จะทำการอ่า modify อันนี้ดีกว่าท่านผู้ชมครับทำการอัปเกรด ลองเปลี่ยนได้ไหม ไม่มีแล้วนะ โอเค นี่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวลองมาลุยในส่วนของตัวบรรยากาศ gameplay ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะ อันนี้ผมอยู่ในส่วนของตัวโรงแรมนั่นเองท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราเก็บของก่อน นี่ตัว map จริงๆนะเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ครับ มันจะเป็น map ย่อยๆแบบนี้นะครับ แต่จริงๆอ่ะมันจะเป็นเมืองนะครับ แบบนี้นะครับแล้วค่อยๆเปิดในส่วนของตัวสถานที่ไปเรื่อยๆนะ อันนี้จุดที่ผมยังไม่ได้ไปนะ ผมเล่นมาประมาณนี้นะครับ อันนี้ยังจุดที่ยังไม่ได้ไปนะครับ เดี๋ยวเปิดหมดแล้วก็วิ่งไปได้ทั่วเลยอะไรประมาณนี้ มันจะเปิดเป็นโซนๆไปนั่นเองท่านผู้ชมครับ โซนไหนที่ยังไม่ได้เปิดในช่วงแรกก็ยังไม่สามารถวิ่งไปได้ ประมาณนั้นนะ มันไม่ได้ Open World นะ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็ออกจากในส่วนของตัวโรงแรมนะที่มันมืดตื้อนะครับท่านผู้ชม สักทีอ้าวเฮ้ย หากุญแจมาได้เหรอ ไปได้ละ โอเค อืออ่ะเก็บของครับ ตอนนี้ก็ได้ในส่วนของตัวอาวุธเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ อ่า ตอนนี้ติดของอยู่ นี่ เดี๋ยวใช้ดาบสายฟ้าให้ดูนะครับ
Time is running out for Major B.
ผมโคตรชอบเลยนะ มันบี้จะออกมาแล้วนะครับ บี้ออกมาทางไหนเอ่ย
Locked.
อ่ะ ล็อก ล็อกอีก
Come on, Jay. Think around the problem.
อ่ะ เก็บของกัน โอเค เราต้อง อ้าว เข้าไปทางนี้เหรอ ไม่ไปไม่ได้แล้ว ไปไม่ได้แล้วเนาะ ไปได้ก็บ้าแล้ว ได้สู้กับ Zombie นิดเดียวเอง อ๋อ นี่ไง
There you go. Just crawl through, claustrophobic, done.
ไปงี้เลยเหรอ คงไม่โดน Zombie มานะ โอ้ my god มันมืดตื้อแบบนี้นะ ระแวงจะมีซอมบง Zombie มานี่แหละ ที่มันแคบ แล้วมันมืดด้วย เฮ้ยลงทางไหนเนี่ย นี่ไง Zombie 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 นี่ นี่ ฟันไป ฟันแล้วไฟช็อตนะท่านผู้ชม มันเป็นอะไรที่แบบดีมาก คือเกมนี้บอกเลยว่าจัดเต็มจริงๆนะ ผมไม่เคยเล่นภาค อ่า ภาคแรกนะ ผม ผมมาเล่นก็เล่นภาคสองเลยนะครับ ภาคแรกไม่เคยเล่นครับ รู้จักนะ แต่ไม่เคยเล่น Zombie มันเกิดมาใหม่เฉยเลยนะครับ เดี๋ยวผมไอตอนตั้งใจหลบอะหลบไม่ค่อยได้ เนี่ยมันจะมีแบบนี้นะครับมันจะมี perk ที่สามารถทำการฮิวเลือดได้นะครับเวลาถ้าเรากดแบบนี้เห็นป่ะเลือดเต็มแล้วท่านผู้ชม เนี่ย เอาไปดิโอ้โห โหดจังวะโหดจังวะ <laughs> รับแล้วผม skip เลยแล้วกันเนาะ มันเป็น cutscene ในเรื่องอะ เฮ้ยเจอบอสว่ะ อือหือ โคตรเอาเลย แดดแล้วก็ถอยครับฟันแล้วก็ถอย ฟันฟรีครับ หือ ถอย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  เดี๋ยวมันจะมีจังหวะสตันอยู่นะมั้งถ้าจำไม่ผิดอะ สวกสวกสวก เฮ้ยเกือบไม่ทัน ติดอ่า ช็อตนิดนึงนะครับ โอ้โหถีบมาว่ะถีบเหรอ ถีบคืนหน่อย โอ้ยโดนโดนโดนเดี๋ยว ต้องใช้เลือดแล้ว เฮ้ย เฮ้ยแม่งมี Zombie มาเสือกว่ะ Zombie มาเสือก นิดเดียวเลยนะ ว่าตัวนี้ ฮะ ถีบปะ โอ้ หืม โอ้ยบ้าพลังแล้วบ้าพลังแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับชนะบอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ในวันนี้น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เราได้ท่าไม้ตายแบบนี้มาด้วยนะครับก็คือน่าจะเป็นในส่วนของตัว ไอเทมใหม่นะครับก็คือตัวนี้นะครับเราสามารถกด V ได้อ่าเป็นท่าใหม่ ability นะครับ นี่ได้ท่าจากบอสมาด้วยถือว่าเจ๋งอยู่นะ เอาเป็นว่าวันนี้ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ